ปลาเบิ่งม่วงหิมพานต์ครับ ตัวนี้ ปลูกสามในเกิดในหนึ่ง คักบอ <laughs> แต่ว่า มันจะมีต้นที่เกิดก่อนอยู่ มันเกิดบ่พร้อมกันครับ เพราะว่าตัวนี้ปลูก ปลูกเป็นใน บ่แม่นซื้อกา กาพันธุ์มามาปลูก เก็บเมล็ด เก็บเมล็ดจาก เก็บในมันจากต้นนี่ ต้นแม่มันเลยนี่ มีต้นเดียว แล้วก็มาปลูกขยายไปเรื่อยนี่ตัวนี้ ตัวนี้เกิดสอง เกิดสองก็ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ให้มัน ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าโอ้ มันบ่ปลูกนี่คือสิงามแท้เหอะ งามกว่าปลูก นี่นี่ตัวนี้กำลังขึ้นนิดนึง นี่ ปลูกประมาณ เจ็ดไร่ครับ เจ็ดไร่แปดไร่ แต่ก่อนปลูกมะม่วง เฮ้ยบ่แม่น แต่ก่อนปลูก ปลูกหยังวะ ปลูกมันสำปะหลัง นี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่นี่นี่ แม่นเบิด นี่ ไอ้ที่เห็นอยู่นั่นคือมันสำปะหลังประมาณ หนึ่งไร่ แต่เดี๋ยวนี้ เฮ็ดมะม่วงหิมพานต์เบิดแล้วนี่ คักบ่ ตัวนี้เกิดเฮียงกันเลยสองต้น โอ้ย เสียงมึงวังมึงวังเลย ดอกหมกบกกำลังเป็น เสียงว่าแม่น อันนั้นนะว่าแม่น ผึ้ง ผึ้งบินมาเป็นฝูงเลย แต่ก็มีแต่ผึ้งนะครับเบิ่งมันตอมอยู่นี่ บ่เห็นดอก ในกล่อง ที่เปลี่ยนมาปลูกหิมพานต์ ก็เพราะว่าคร้านเอาหญ้ามัน เพราะว่าอยู่นี่บ่ใช้ยาฆ่าหญ้า ม่วงหิมพานต์ถ้ามันเป็นหญ้าก็ตัดเอา ง่ายดี ตัดเอา มันก็สิ ได้ปุ๋ยไปนำกัน ตัวนี้บ่เกิดเลย บ่เกิดก็สิเอามาสาม ทั้งมันทนแล้งพร้อม ลงทุนก็บ่ได้ลงหลาย คือจั่งมันสำปะหลัง อาจจะมีค่าปุ๋ยให้มันกินนำ เพราะว่า มันต้องใช้เนาะ มันต้อง ได้ใช้ปุ๋ยนี่ต้องปลวก ปลวกกินเบิดแล้วนี่ ไหนตัวนี้ สิได้เอามา มาปลูกใหม่นะ เคลียร์เบิ่ง อยู่ไสล่ะ เอ้า นี่มันสิเกิดอ่ะ อู้ไปเคลียร์มัน <laughs> ไผสิจักเนาะแต่เหิงพู้น ฝังไว้คือเก่า ฝังใส่มันบ่หงน้ำ ฝังอย่าไปฝังลึกครับ นิดนึง เอาขี้ดินมาลง นิดเดียวพอ เพราะว่ามันจะเกิดง่ายๆ ของหมอนหมอน อาจจะราคาตกก็ ถ้ามะม่วงหิมพานต์ราคามันลงก็ บ่เป็นหยังครับ พอได้ใช้ เพราะว่ามันบ่ได้ อิหยังเกาะ บ่ได้ ใส่ปุ๋ยลงทุนหลาย ไถทุกปี คือจั่งมันสำปะหลัง ถ้าปีใดเป็นราคาแหน่ก็มี เอ่อ มีหยังเกาะ ขี้กงขี้ไก่ ขี้งงขี้งัว หรือบ่ก็ ปุ๋ยชีวพงชีวภาพมาใส่ เบิ่งนี่หญ้าขึ้นละ ช่างมันปล่อยมันสูงสูงไปก่อน แล้วก็จั่งมาตัดเอา <laughs> นี่ครับ ส่ำนี้ล่ะครับ